กลายเป็นประเด็นร้อนบนโลกออนไลน์ เมื่อผู้ใช้ TikTok คลังนา5959 ได้แชร์บิลใบสั่งอาหารของลูกค้า โดยมีรายละเอียดว่า ตำไทยไม่ใส่กุ้งแห้งกระเทียมใส่แค่มะนาวพริกและขอเผ็ดเผ็ด เครื่องปรุงทุกอย่างไม่ใส่ ใส่แค่มะนาวพริกนะคะ ถ้ากินแล้วรู้สึกไม่ใช่มีแค่มะนาวพริก complain ทันทีค่ะจำนวนที่สั่ง3ถุง เมื่อทางร้านทำตามที่ลูกค้าขอมาทุกอย่าง แต่ผ่านไปไม่นานลูกค้ารายนี้ได้โทรศัพท์มาต่อว่าถึงเรื่องรสชาติอาหาร สุนัขไม่รับประทานเลย และทำไมต้องแยกเส้นแยกน้ำไม่ได้สั่งแบบนี้ ลูกค้ายังพูดอีกว่า อย่าคิดแทนลูกค้าว่ามันจะไม่อร่อย ให้ตำตำไปเลย ซึ่งทางร้านงงไม่รู้จะทำยังไง เพราะทำตามสูตรที่ลูกค้าต้องการทุกอย่างแล้ว แถมล้างครกให้ด้วย หลังจากคลิปถูกเผยแพร่มีชาวเน็ตให้ความสนใจอย่างมาก ทำให้ยอดคนที่เข้ามาดูมากกว่า 1 ล้านวิว พร้อมทั้งแสดงความคิดเห็นมากมาย ส่วนใหญ่ให้ยกเลิกออเดอร์ หรือไม่ก็ให้สูตรลูกค้าไปตำกินเองที่บ้านเลย แหมตามติดตื๊ดอยากลองสั่งบ้างจัง